ตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่14ตุลาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับสนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่14ตุลาคม เลข5ตัวตรงออก77616 77616เลข3ตัวบนออก616 616เลข2ตัวบนออก16 16เลข2ตัวล่างออก09 09ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่14ตุลาคมเลข3ตัวบนออก616เลข2ตัวบนออก16เลข2ตัวล่างออก09 09ครับพี่น้องครับ